สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Sho Miew ชิลไปเรื่อย
จะพาไปท่องโลกไดโนเสาร์
ที่ Jurassic World the Experience Bangkok นะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ไปเลย วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ เป็นเพื่อนของหมิวเอง บ๊ายบายหน่อย <laughs> วันนี้เรามากันสี่คน เราจะไปดูไดโนเสาร์กัน เขาบอกว่ามันจะเหมือนจริงมากเลย ก่อนเราจะไปดูไดโนเสาร์นะคะ เพื่อนชวนเล่นอันนี้ ถ้าเล่นก็คือจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการเข้าบ้านผีสิงเลยนะ กล้าเปล่ากล้าเปล่า
ลองไปดู
ไป อยากเล่นบ้านผีสิงเหรอ
ใช่อยากเล่น เล่น
กลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวหรอกถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็โอเคไง
กรี๊ดไหม
ไม่กรี๊ดมึงเชื่อกูไม่กรี๊ดหรอกมันแค่แบบ แค่มาแค่นี้เอง
อ๋อ
เออดู
เราจะเชื่อเพื่อนดีไหม ราคากันว่าราคาเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ สี่คนเท่าไหร่
เจ็ดร้อยพันสี่
พันสี่อยากอยากจะเล่นอยู่ไหม
เออไปหาคาเฟ่ก็ได้ปะ
ได้บทสรุปว่าพันสี่ไปกินคาเฟ่ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราเสียค่าบัตรไปเข้าดูไดโนเสาร์อยู่แล้วเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าพักก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าค่าตั๋วมันอาจจะจึ้งใจไปหน่อย พอเราเดินเลยบ้านผีสิงมานิดนึงก็จะเจอโซนนี้ หมาหมุน เขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปประมาณไหน
ก็ต้องประมาณไหนเราจะถ่ายไปกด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 ไป
ได้รูปประมาณไหนไหนโชว์หน่อย ปึ้ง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  เออ รูปสวยมากตรงนี้อย่าลืมมาถ่ายนะทุกคน
ตอนนี้คือหาทางเข้าจุลศิษย์ไม่เจอครับ
ใช่ คนเยอะเหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่จะนักท่องเที่ยวคนเยอะมาก
เอ้ย อืม พื้น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างหน้าจุลศิกแล้ว
ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารมันปะฟอสซิล เออ มินิโซอยู่ตรงนู้นนะครับ ทางเข้าของจริงอยู่นี่
ตอนนี้พวกเรากำลังจะได้เข้าจุลศิกแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากจ้า
กลางคืนสวยมาก เห็นน้องคอยาวไหม ไปดิปะ
นี่เข้าได้เลย
ไปเลย
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
โชว์หน้าที่เป็น คิว อาร์ code นะครับก็เข้ามา
อ๋อโอเคโชว์ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
อ๋อ พอดีจองมาสองรอบครับ รอบแรกจองแบบว่าไม่ได้มีกำหนดเวลา
เช็คเคาน์เตอร์ยังไม่ได้ booking time มาใช่ไหมคะรบกวนไปเช็คที่เคาน์เตอร์นะคะว่าเขาจะปล่อยเข้าเลยหรือเปล่า
ใช่ คือจองตั๋วมาไม่ได้ล็อกเวลาไว้เลยต้องมาที่นี่ครับเคาน์เตอร์
ตอนที่กดรอบแรกอ่ะ คือกดไว้ล่วงหน้านานแล้ว มันก็เลยไม่ขึ้น แต่ว่ารอบสองอ่ะมันขึ้นเป็นทุ่มครึ่ง
เพราะว่าในใบมันแค่บอกว่าใช้ได้จนถึงสิบเก้ามกราปีหน้าเอกที่จองทีแรกอะ ได้เข้าแล้ว สามสองหนึ่ง อะไรครับนี่ เดี๋ยวยังไงเรื่องตั๋วที่มีปัญหาค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะ ตอนนี้ขอ ดื่มด่ำประสบการณ์ว่าเรื่องตั๋วก็คือเราซื้อมาไม่ได้พร้อมกันนะทั้งหมดสี่ใบเนาะทีเนี้ยสองใบแรกที่เราซื้อมันไม่ได้มีเวลากำหนดไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตอนแรกที่เราซื้อเนี่ยมันเหมือนแบบตอนนั้นคนยังซื้อกันน้อยปะ
ใช่
มันเลยแบบไม่ได้กำหนดเวลาถามว่าทำไมไม่ซื้อพร้อมกันเพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้ confirm ว่าจะไปกับเรา
ถูกต้อง
ก็เลยซื้อกันไปก่อน
ใช่
แล้วรอบหลังพอมาซื้อให้เพื่อนเนี่ยมันก็เลยมีให้เลือกเวลาไปเลยจองตอนซื้อตั๋ว
ใช่
พออันแรกมันไม่มีเวลากำหนดว่าเราเข้ารอบไหนวันไหนเงี้ยในตั๋วตอนที่ซื้อเขาก็ไม่บอกว่าต้องไปลงทะเบียนอะไรก็นึกว่าแบบซื้อเสร็จเราก็เดินเข้าไปได้เลยก็เลยตายใจไง รอถึงใกล้เวลาพอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าลูกค้ายังไม่ได้ล็อกเวลามานะคะ
อืม เขา แต่อีกสองคนน่ะที่ book เวลาไว้อะเข้าได้เลย
ใช่
ส่วนเราคือเข้าไม่ได้เพราะว่าอยู่ต้อง book เวลามานะแต่เราก็ไม่รู้เนาะเพราะมันไม่มีปุ่ม
อืม
book เวลาหรืออะไรอย่างนี้หรือต้องวงเล็บบอกก็ได้ว่าเออก่อนอยู่จะไปอ่ะตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดอ่ะถ้าจะเข้าอ่ะต้อง book เวลานะ
แล้วพอจัดการนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บสรุปว่ากลายเป็นว่าพนักงานเขาก็ไม่สามารถเอาตั๋วเรามาได้เพราะว่ามันติดอยู่ที่เอเจนซี่เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยเงินเนี่ย
<laughs> ใช่ก็คือเขาบอกว่าเขาโทรหาเอเจนซี่แล้วเอเจนซี่ไม่รับสายติดต่อไม่ได้ยืนประมาณสิบห้านาทีได้เนาะบัตรของเพื่อนเราอ่ะมันต้องเข้าแล้ว
ใช่มันใกล้ถึงเวลาที่ต้องเข้าชมแล้วไง
เราก็เลยถามตรงๆเลยซื้อใหม่เข้าเลยได้ไหม
คือซื้อใหม่ได้แต่ว่าเรื่องการขอ refund ขออะไรเนี่ยเราก็ต้องไปจัดการกันเองซึ่งตอนนั้นมันกระชั้นชิดแล้วก็เลยตั้งมัน refund ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลังซื้อใหม่ให้มันเข้าได้ก่อน
ใช่เพราะว่าเราไปจากเชียงใหม่อะเนาะ
อืม
ยังไงเราก็ต้องได้เข้า
อันนี้ก็เป็นห้องแรกที่เขาให้เข้ามารอ
ตื่นเต้นมาก เราลองดูข้างในดิแบบซูมเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
อืม เป็นยุงนะ มีการทยอยเอาคนเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะ ไม่รู้รอบนี้น่าจะยัง เพราะเขาปิดไปแล้ว รอบหน้าน่าจะได้เข้าแล้ว แต่ตอนเข้ามามันกลางคืนไม่ใช่หรอ นิดนึงนะนิดนึง
เหมือนนั่งเรือจริงๆเลยอ่ะ เพราะว่าตรงตรงตรงที่นั่งอ่ะมันจะมีความแบบคลื่นน้ำนิดๆอ่ะ
ปลาวาฬปลาวาฬ
Millions of years.
ถึงแล้วนะ ของจริงมันใกล้มากนะเพื่อนๆแต่ว่า
ไหน
มีตัวเล็กด้วย
แต่ได้เลยนะครับฝึกจักหน่อยนะ
มีมีตกใจนิ้วด้วยนะ
ไปดีเพื่อนไหม
ขึ้นไปให้อาหาร ไปไปไป ต่อย ใกล้จัดเลยบอกเลย คือตัวที่เห็นจากข้างล่างใช่ไหม
ใช่
เออ อ้าว เจ้าหน้าที่หายไปหมดแล้วตอนนี้
ไม่เกิดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไกลมาก ไปเลยดีกว่า
น้องมีฟันที่แหลมคมอาจจะเป็นอันตรายต่อทุกท่านได้นะคะ But don't worry about that.
ไอ้ตัวนี้ตามันพังปะ มีเชื้อสายชิวาว่า
Are you ready to meet Blue? We proudly present the star of Jurassic World, the one and only Blue!
มา
เดี๋ยวพวกแฟนนะคะ
จับหัว
เราจะนับหนึ่งถึงสามนะคะแล้วก็
ยก
เดี๋ยวยกมือพร้อมกันนะคะใครไวกว่าได้เป็นบูนะคะ
ยก เอาให้ได้
Are you ready? One is done. Okay, good. Alright. Bye bye, Blue. Alright. Okay.
ดีที่แอร์มันเย็นมากเลย
ไม่ได้ไดโนเสาร์เลือดเย็นนะถ้าแอร์ร้อนเดี๋ยวไดโนเสาร์เป็น heat stroke ต้องแอร์เย็น
อันนี้อะไรต่อเนาะ ห้องอินดอมินันเล็ก
โอเคค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หอสังเกตการณ์ที่เราสมัยที่สุดใน Jurassic World นะคะ และไดโนเสาร์ตัวต่อไปที่เราจะได้เจอ เป็นไดโนเสาร์ที่เราได้ตัดแต่งกลับขึ้นมาใหม่นะคะ
กำลังลงลิฟต์อยู่
It's okay everyone ชิคานกำลังกัน นี่เป็นกระจกนิรภัยนะคะที่ดี Be careful. Alright guys, this way, this way. No, no,
โอเคครับอยู่รวมกันไว้แล้วเราจะปลอดภัยนะครับทุกท่าน โอเค ดีแล้วดีแล้วกูดมาแล้วนะครับพอแล้วนะครับ ไป เออ เราได้ไปชมการกล่องนะครับ หนึ่งสองสามเออเร็ว
สนุกวะสนุก เอาเสียไปดิ
เอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ในกรงนก นะครับ เกิดอะไรขึ้น
กลับไปดูจุลศิษย์กันไหม
เดินครับ เดินครับเดินครับเราตามไป safety bunker กันนะครับ
เดี๋ยวสู้ นิ่งไว้นะคะเราจะไม่เห็น อ้าวไม่ใช่อีกค่ะไปไม่ได้ค่ะเร็วๆค่ะไปไม่ได้ค่ะ เราต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะเชิญเลย
แล้วก็มาถึงโซนที่น่ากลัวที่สุด จะเสียกี่ตังค์เนาะ
มีบลู
อะไรอะ
มีทีเล็ก อันนี้คืออะไรอ่ะ ชุดปากกาสี
อืม
ความประทับใจแรกเลยเรารู้สึกว่าไดโนเสาร์เนี่ยสมจริงมาก
นึกถึงตอนเด็กที่ดูหนังเลยอะทางเข้าแรกอะมันเหมือนแบบไอ้ตรงที่เข้า
อืม
park ที่แรกเลยอะอุ้ยขนลุก
อ่า <laughs>
ระหว่างที่รอตรงข้างหน้ามันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นติ่งให้ไว้ถ่ายรูปกัน
อ่า
เพราะว่าแถวมันยาวน่าจะหาอะไรให้เราทำเล่นแหละ
<laughs> ใช่ ถ่ายรูปประมาณสองแอคเนาะ
เสร็จแล้วเขาก็จะมีเป็นปริ้นมาเป็นบัตรสองใบอะเป็น คิว อาร์ code ให้เราสแกน สแกนเสร็จแล้วเขาก็จะมี preview ให้เราดูรูปว่าโอเคไหมอะไรยังไง แล้วถ้าเราอยากได้ก็เสียตังค์ครับผม
<laughs> ใช่ น่าจะราคาประมาณสองสามร้อยเนาะ
อืมไม่ได้แพงมากนะครับ
แต่คือไวมากเลยเนาะสองแอคคือแบบฟึบฟึบบางคนก็ยังหลับตาอยู่เลย แต่ก็เออได้อยู่ ถ้าใครอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพอเข้าไปมันยิ่งแบบยิ่งสมจริงเข้าไปอีกอะคือแบบตอนที่เรานั่งเรือเนาะ
ใช่
มันแบบ
จริงๆมันคือเป็นเป็นห้องหนึ่งอ่ะที่เหมือนกับว่าให้เราไปรอเพื่อกลุ่มข้างหน้าเขาเคลียร์อะไรเรียบร้อยมันจะเป็นห้องแล้วเขาก็มีความทำให้เหมือน feel เรานั่งเรือเนาะ
อืม
เป็นการฆ่าเวลาให้เราไม่แบบไม่ได้นั่งรอเฉยๆอะ
ประทับใจมาก เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนเรานั่งนั่งเรือจริงๆอะ
ใช่เพราะในห้องเอฟเฟกต์มันจัดเต็มมากมันมีทั้งหน้าต่างที่เปิดขึ้นเห็นทะเล
อืม
แล้วตัวห้องเองมันก็ไม่ได้เป็นห้องนิ่งๆนะเหมือนมีคลื่นซัดแต่ห้องมันแบบตอนแรกนึกว่าแผ่นดินไหว
คือ เออ <laughs> เข้าป่าปุ๊บอะมันจะแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเรากำลังเข้าไปในป่าแล้วอะเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะไดโนเสาร์จริงๆแล้วอะเฮ้ยตัวคนลุกจริง
คนลุกที่หายเลย
<laughs> เรารู้สึกว่าทุกอย่างดูจริงหมดเลย
อืม
อย่างเพื่อนเราเนี้ยเพื่อนเราไม่แบบว่าไม่เคยเที่ยวอะไรแบบนี้เนาะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจริงจนกลัวเลยว่ะไอ้ไนท์อะเนาะไนท์กับไข่แบบรู้สึกแบบเฮ้ยพี่มันจะกัดหนูจริงๆไหมอะ <laughs> แบบกลัวอะเออคือวิ่งหนีก็คือวิ่งหนีกันจริงๆแบบรู้สึกว่าเออ
อินมาก
อินรู้สึกว่าเขาทำได้ดีได้ดีเลยได้ดีเลยสำหรับที่ประเทศไทยเนาะภาวนาเนาะสักวันหนึ่งถ้ามีบุญวาสนา
ให้ Universal หรืออะไรก็ได้มาเปิด
ใช่เรารู้สึกว่าคนไทยชอบอะไรแบบนี้มากความประทับใจอย่างหนึ่งก็คือด่านต่างๆทุกๆอย่างอ่ะมันจัดให้เราแบบรู้สึกอินแบบไล่เลเวลไปเนาะ
โซนแรกมันก็จะ feel แบบว่าปลอดภัย safe safe
เออ
เข้าไปเดินดูไดโนเสาร์ถ่ายรูปต้องแย่งต้องแช่งสักพักมันก็จะเริ่มแบบว่า
น่ากลัว
คุยเรื่องข้อดีมาแล้วจะไม่พูดถึงข้อเสียก็เป็นไปไม่ได้แต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นนะ
อืม
เรื่องความไวของที่นี่คือบอกได้เลยว่าไวจริงไวเกินไปด้วยหลายๆครั้ง โดยเฉพาะข้างในนะ
ข้างในอย่างเงี้ยเขาจัดที่ไว้ให้เราถ่ายรูปอะแต่เราแทบแบบไม่ได้ถ่ายอะถ่ายไม่ทันอะเรารู้สึกว่าเราแบบรีบมากทุกอย่างมันรีบไปหมดเขาแบบโก้เลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะแต่เราก็คือแบบคนเราเราเราเข้าไปแล้วอะเราก็อยากดื่มด่ำเนาะเราอยากดูเราอยากแบบเออบูธที่เขาจัดไว้ให้ถ่ายรูปเราก็อยากถ่ายอะไรเงี้ย
อืม ด้วยความที่คนมันเยอะด้วยมั้งแล้วเขาพยายามอัดให้คนมันทันเวลาอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วเขาไม่ได้จัดสรรเวลาดีๆว่าแบบเอ้ยคนหนึ่งควรใช้เวลากี่นาทีอะไรเงี้ยเขาเล่นเอาเวลาทุกคนมารวมๆกันมันเลยกลายเป็นว่าแถวหน้าเนี่ยคนเขาใช้เวลากันเยอะข้างหลังก็เลยไม่มีเวลาเท่าไหร่
อ่า เรารู้สึกว่าถ้าสมมติไอ้มุมที่เขาถ่ายรูปอย่างรถอะไรนะ
รถไจโร
เออเราแค่รู้สึกว่าถ้าเขาไม่อยากให้เราอยู่ตรงนั้นนานทำไมไม่เอาออกมาไว้ข้างนอกทุกคนจะได้ถ่ายรูปได้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องแบบรีบๆไปได้เลยค่ะไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
มันคือ feel แบบว่ากูกำลังจะไปถ่ายสักพักมึงก็เรียกให้กูไปดูทีเล็กซะละ
<laughs> ใช่มัน
สรุปต้องโฟกัสอะไรเนี่ย
เออมันโฟกัสไม่ถูกอ่ะมันเหมือนแบบเอ้าทีเล็กก็อยากดูไอ้นี่ก็อยากถ่ายคือมันเป็นรถไอ้นั่นเลยนะเว้ยเราแค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามาถึงจูราสสิกแล้วอ่ะเราต้องขึ้นไปถ่ายดิวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ก็ได้รูปมานะคะไปดูรูป มีอีกอย่างหนึ่ง
อะไร
จุดของฝากเรารู้สึกว่าของหมดเยอะมากสิ่งที่เราอยากซื้อคือหมดทุกอย่างเสื้อยืดกระติกน้ำ
อ๋อ อืม ใช่คือมันหมดไวเกิน
ไม่หรอกเธอเรารู้สึกว่าคนไทยอ่ะอย่าให้ชอบอะไรถ้าชอบปุ๊บเหมาเหมาหมดเลยเราก็อยากได้ด้วยนึกออกไหม <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าพี่คะรบกวนเติมสต็อกเยอะๆเพราะว่าคนไทยชอบซื้อของกันมาก
ใช่โดยเฉพาะพวกเสื้อยืดหรืออะไรที่เป็นลาย Jurassic Park Original เนี่ย
อืมไม่มีเลยเหลือแต่เสื้อเด็กก็ดีค่ะจัดงานดีๆแบบนี้อีกนะคะแล้วก็ข้อไหนที่ต้องปรับปรุงก็ค่อยๆทำไปเนาะเพราะว่าเห็นว่าเขาจะเปิดนานเนาะ
อืม ก็เข้าใจแหละพวกข้อเสียต่างๆมันยังใหม่อะเนาะ
เออมันเกิดขึ้นได้
สำหรับคนไทยทั้งทีมงานเลยทั้งการจัดการอะไรเงี้ยเพราะว่าเมืองไทยเราไม่เคยมีอะไรเป็นแบบนี้เนาะ
อืมแต่โดยรวมแล้วดีมากเก๋มากคือแบบอยากให้ไปเลยอยากให้ไปแล้วก็ที่เอเชียทิกมีที่เที่ยวเยอะนะคะไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์เรารู้สึกว่าเออเขาเลือกที่ได้ดีอยากจะขอฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไปเที่ยวงานนี้ก็คือเราอย่าไปจับไดโนเสาร์เลยเราเห็นอะไรเราอย่าเอามือไปแตะเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้ำมันจากมือเราเนี่ยมันจะทำให้
อืม
texture ไดโนเสาร์อ่ะมันเปลี่ยนไปแต่ว่าอันไหนที่เขาให้จับอย่างเช่นที่เขาอุ้มมาอะไรเงี้ยแล้วเขาให้เราจับเราทำตามกฎจับได้เลยปกติถ้าเขาให้จับแต่อันไหนที่มันวางอยู่เฉยๆแล้วมันกำลังแสดงหรือขยับอยู่มันอาจจะทำให้ของเสียหายด้วยแล้วก็ห้ามใช้แฟลชนะคะงานนี้แล้วก็
อืม นะ อ่า My Selfie คือใช้ได้แต่ว่าอย่ายืดเกิน
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไฟเสริมประมาณนี้ค่ะทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวกันเนาะ
อืม
เขาก็อาจจะแบบเออไปคิดเอ้ยคนไทยเที่ยว Universal เยอะนี่นะมาเปิดดีกว่าอะไรอย่างงี้
อืม
<laughs> มีหวังเล็กๆก็อยากให้ทุกคนไปค่ะไปเที่ยวกันเลยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ดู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